วันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟ Treasure Hill ครับ อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี ปัจจุบันนี้สนามกอล์ฟ Treasure Hill ได้มีการปรับปรุงพัฒนา ไม่ว่าจะเป็น Tee Off Fairway และกรีน สภาพกรีน เก้าจุดห้า สตีมิเตอร์ทุกวันนะครับ และปัจจุบันนี้เราได้มีการแข่งขันโปร ไม่ว่าจะเป็นโปรผู้ชาย โปรผู้หญิง แล้วก็กอล์ฟเยาวชนครับ สนามกอล์ฟ Treasure Hill ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ได้ธรรมชาติของขุนเขา แล้วก็ต้นไม้ที่ปลูกมากว่า สามสิบ ปีครับ มีสภาพใกล้เคียงกับเขาใหญ่เลยขณะนี้เรามีโปรโมชั่นวันธรรมดา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท และวันหยุด หนึ่งพันหกร้อย บาท รวมกรีนฟรีแคดดี้และรถกอล์ฟครับ ผมอยากเชิญชวนท่านนักกอล์ฟมาออกรอบสนามกอล์ฟที่เป็นธรรมชาติ นะครับ Treasure Hill Golf Club อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีครับ
ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Treasure Hill Golf Club ครับ วันนี้นะครับมารีวิวสนามกันสนามแห่งนี้บอกเลยว่าสวยมากๆ และข้างๆนะครับ ผู้ที่จะมารีวิวกับผมในวันนี้คือโปรนิมนั่นเองครับ สวัสดีครับโปรนิม
ค่ะสวัสดีค่ะโปรอาร์มค่ะ
สวัสดีจ้าโปรนิมแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โปรนิมนะคะ นิมิตาจันตนาเขตค่ะ เป็น tournament player แล้วก็เป็นอาจารย์สอนกอล์ฟด้วยค่ะตอนนี้
อ่ะตอนนี้ไหนขายของแล้วตอนนี้เห็นว่าสอนอยู่ที่ไหนนะตอนนี้
<laughs> สอนอยู่ที่โพธาลัยค่ะ
อ่าลูกศิษย์ก็เป็นดาราเป็นนางแบบหลายคนนะ
<laughs>
หลุมนี้ที่เราอยู่นะครับก็เป็นหลุม สิบสอง พาห้า
ค่ะ
ระยะอยู่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบเก้า หลา
ค่ะวิววิวสวยมากโปรอาร์ม
อ่ะ วิวสวยอ่ะเดี๋ยวโปรไหนๆก็มาละช่วยรีวิวหน่อยบอกว่าหลุมนี้มันมีวิธีการเล่นยังไง
ค่ะ ค่ะ
และต้องตีไปทางไหน
ก็ ค่ะหลุมหลุมนี้นะคะ สังเกตได้เห็นว่าจะมีสองไฟเวย์ค่ะ ไฟเวย์ซ้ายแล้วก็ไฟเวย์ทางขวา ถ้าเกิดว่าเราตีไปทางซ้าย ระยะจะขึ้นไกลนิดนึงค่ะ จะไกลกว่ากันประมาณหนึ่งร้อยหลา
อืม อืม
ถ้าเกิดว่าอยากตี approach shot ต่อไป
ครับ
ให้สั้นนิดนึงก็ตีไปทางขวาค่ะแต่ก็อาจจะต้องหวาดเสียวช็อตสองนิดนึงเพราะว่าจะต้องตีข้ามน้ำ
ครับ อืม ข้ามน้ำซึ่งเมื่อกี้นะครับเรามีการถามแคดดี้ไว้บ้างแล้วนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยครับ ก็ถ้าตีวางเนี่ยจะมีน้ำขวางอยู่ ตีได้ไม่เกิน สองร้อยยี่สิบ
อืม
ซึ่งสำหรับท่านนักกอล์ฟที่ตีราวๆ
ค่ะ
driver ประมาณ หนึ่งร้อยแปด สองร้อย ก็โอเคนะ
โอเคค่ะใช่ใช่
ก็ถือว่าวางกำลังดีแต่ช็อตสองก็บีบหัวใจอีกอยู่ดี
ใช่ เพราะว่าเหมือนเหมือนดูแล้วคือน้ำเขาแบบยาวไปอย่างนี้เลยใช
เนาะ แล้วก็ตีไปจังหวะไปเจอ
่
มันเองเอียงลงพอดีนะจังหวะไปจ่อหน้าน้ำจริง
<laughs> เอียงด้วยใช่ค่ะ
ๆ อะไรเงี้ยก็อันตรายตียากนิดนึง
ใช่ใช่ ค่ะ
และงี้ตอนนี้ถ้าให้เลือกเล่นเนี่ยครับโปรนิมจะเลือกเล่นยังไงครับ
โปรนิมจะเลือกเล่นไปทางซ้ายค่ะ
game plan
เพราะว่ารู้สึกว่ายังไงรู้สึกมัน
อืม
safe กว่าค่ะ
อืม
ขึ้นยอมยอมขึ้นไกลนิดนึงแต่รู้สึกแบบสบายใจค่ะ
นั่นมันก็เป็นพาห้า
เป็นพาร์ห้าด้วยค่ะ
คือเรียกได้ว่าผิดพลาดเนี่ยอย่างน้อยถ้าตีไปให้มันอยู่เถอะไม่ช็อตแรกอย่าตกน้ำอ่ะพูดง่ายๆ
อ่าใช่ค่ะ ใช่
ตีวางไปไกลหน่อยแต่ว่าได้ขึ้นบนแฟร์เวย์สวยๆ
ใช่ค่ะไม่ไม่เสี่ยงดีกว่าค่ะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงค่ะ
อ่าโอเค อ่าใช่ไหม เนี่ยไหมระดับโปรเขายังไม่เสี่ยงกันเลยนะครับถ้างั้นเดี๋ยวสักครู่ลองตีกันเลยครับ
<laughs> ค่ะ ได้เลย
โปรนิมนะครับก็เรียกได้ว่าตีมากลางแฟร์เวย์จัดอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้ที่คิดอยู่ตอนนี้ที่ดูในระยะเนี่ยตรงนี้สองร้อยตรงนี้น่าจะโอ้โหสองเจ็ด สองแปดอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะก็คือมามาถึงตรงเนี้ยไม่มีโอกาสทำสอง
ตอนนี้
on ก็ต้องวางไป
อ่า
lay up shot ต่อไป
ครับตอนนี้ใช้หัวไม้อะไรครับ
ค่ะ อันนี้ผมไม่สามค่ะ
หัวไม้สามตั้งใจจะตีประมาณเท่าไหร่ก่อน
ค่ะ ตั้งใจจะตีไปประมาณสักสองร้อยสิบหลา
สองร้อยสิบหลาเบียดขวาหรือยังไงฮะ
ค่ะ เบียดขวาค่ะ
ไปทางต้นมะพร้าวนั่นเลยไหม
ไปใช่ค่ะไปทางต้นต้นอะไรนะคะ
ต้นตาลต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวตรงนั้นเลยค่ะ
เออ อ๋อก็คือจะเบียดไปทางนั้นเพราะว่าสองร้อยน่าจะพอดี
ค่ะ ใช่ แล้วก็ดูจากดูดูจากตรงเนี้ยค่ะ ตรงนั้นจะเป็นมุมที่กว้างค่ะก็
โอกาสขึ้นกรีนจะง่าย
ใช่ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเชิญเลยครับ
โอเคค่ะ
หลุมนี้ก็คือหลุมสิบหกนะครับพาห้านั่นเองครับระยะนะครับอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสามสิบ ห้าร้อยสี่สิบประมาณนี้นะครับจากทีขาวนะครับหลุมนี้เป็นยังไงบ้างโปรนิมที่มาถึงแล้วเห็นรู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ พอขึ้นมายืนที่ tee off นะคะ สวยมากเลยค่ะ เห็นภูเขาข้างหลังเนี่ย
อืมเป็นวิวที่แบบ
สวยมาก ใช่
ภูเขาใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ
ค่ะ
คือมาถึงนี่ต้องตั้งกล้องถ่ายวงสวิงเลย
ใช่ต้องต้องรีบตั้งกล้องเลยค่ะ
อ่าซึ่งหลุมนี้นะครับเป็นหลุมพาห้านะครับช็อตแรกเนี่ยตีไปเนี่ยจะมีเรียกว่ามีน้ำกั้นนิดนึงเป็นเหมือนเหวลงไปนิดนึง
ค่ะ
นะครับผมว่าจากตรงนี้ดูไประยะก็ต้องมีสามร้อยกว่าแหละ
ใช่ ก็คือ
นะประมาณสามร้อยนี้ซึ่งตีไม่ถึงอยู่แล้วครับ <laughs> เราสองคนตีไม่ถึงอยู่แล้ว
หวดได้เต็มที่หวดได้เบอร์ดี้เต็มที่
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับถ้าดูไปแล้วเนี่ยมันจะมีทรายนะครับอยู่ทางขวานิดนึงนะครับก็เรียกได้ว่าระยะตรงนั้นผมว่าดูสักสองร้อย นะวิธีการเล่นโปรนิมจะเล่นยังไงหลุมนี้
หนูจะเล็งไปตรงที่ต้นไม้สามต้นตรงนู้นค่ะ ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวโอเคจะคัดจะตรงจะอะไรไหม
ค่ะ ตีไปตรงๆเลยค่ะ
ตรงๆเลยตีตรงอยู่แล้ว
ตรงๆเลย เอ้ย
<laughs> ครับก็โปรนิมจะเล็งไปทางซ้ายนะครับผมเองผมคิดว่าผมน่าจะ
ค่ะ
เบียดเบียดไปทางขวานะครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีทรายแต่ผมคิดว่าผมน่าจะพอข้ามได้ถึงจะตีไม่ไกลก็ตาม
โอ้
เราจะใจสู้ครับอ่ะเราพร้อมแล้วเราลุยเลยครับโปรนิม
ย ไป โอเค
นะครับก็ตีช็อตแรกมาถือว่าโอเคเลยนะแต่ว่าก็ จะสู้สอง on นี่ต้องตีค่อนข้าง ค่อนข้างข้ามน้ำพอสมควรนะครับแล้วก็ระยะ ผมดูแล้ว carry ประมาณสองหก สองเจ็ดก็เลยว่าจะเบียดเบียดขวานะครับถ้าไม่ on ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอ้โห เบาไปไม่กล้ายิงไม่กล้ายิงอ้าวพา ก็ถือว่าเป็นสนามที่สนุก
ค่ะ
นะผมจะบอกว่าผมเคยมารายการเคยมาถ่ายที่นี่ทีนึงแล้วประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว
อ๋อค่ะ
condition ตอนนี้คือแบบโอ้โหผมบอกเลยว่ายกระดับขึ้นมาเยอะมากด้วยความที่สนามนะเนียนไหม
เนียนค่ะกินเนียนมากเลยเนียนเนียนเนียนค่ะเนียน
กรีนเนียนเนาะแล้วก็ตอนนี้นะข้างทางนะครับตามแฟร์เวย์ข้างๆทางเนี่ยโอ้โหถือว่าเนียนมาก
ใช่
ตัดหญ้าไว้สวยมากนะครับผมบอกเลยว่าเป็นสนามที่อยู่ใกล้กรุงเทพแค่ประมาณไม่ถึงสองชั่วโมง
ค่ะ ใช่น่าน่ามาลองเล่นนะอันนี้นิมมาครั้งแรกเลยค่ะยังรู้สึกว่าประทับใจต้องไปชวนเพื่อนๆมาเล่นอีก
นะ ติดใจไหม ใช่ไหม เออผมว่าเป็นสนามที่สนุกแล้วจะบอกว่าสนามที่เนี่ยเขามีการจัดการแข่งขันไปด้วยนะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะใช่
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสนามที่บอกเลยว่า condition ดีแล้วก็ layout สนุกแน่นอนนะครับถ้ามีโอกาสนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับลองแวะมานะครับแค่ชลบุรีแค่นี้เองนะครับอยู่ไม่ไกลเลยนะครับสนามดีสนุกและราคาดีด้วยสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามได้จากเบอร์ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาหรือวิธีการมานะครับยังไงนี้ต้องขอบคุณน้องนิมมากนะครับที่มาร่วมเล่นกอล์ฟกับเราวันนี้สนุกมากๆเลยนะครับครับตอนนี้นะครับก็คือทั้งหมดนะครับของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ